สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลลิตาโพอยู่ มาจากคณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ ปฏิบัติงานณบริษัทมูราเสะไทยแลนด์จำกัดค่ะ วันนี้จะมานำเสนอผลงานในหัวข้อ แนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการคลังและสโตร์ด้วยวิธี ABC Analysis และระบบ Line Bot ค่ะ กรณีศึกษาบริษัทมูราเสะไทยแลนด์ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น จากการทำงานในระบบการจัดการคลังและสโตร์ค่ะ 2. เพื่อศึกษาหาแนวทางการพัฒนาระบบการจัดการคลังและสโตร์ค่ะ 3. เพื่อนำเสนอเป็นแนวทางเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการคลังและสโตร์ของบริษัทค่ะ ปัญหาที่พบในการทำงานนะคะ 1. การจัดการจัดเก็บสินค้าที่ไม่เป็นระเบียบค่ะ หรือการจัดการจัดเก็บสินค้าแบบตามสะดวกค่ะ 2. การที่พนักงานทุกคนไม่สามารถทราบสินค้าจำนวนได้แบบเรียลไทม์ค่ะ 3. ขนาดห้องที่ไม่เพียงพอต่อการจัดเก็บปริมาณสินค้าค่ะ 4. ใช้ระยะเวลาในการหาสินค้านานค่ะ ผลการดำเนินโครงงานนะคะ การดำเนินโครงงานด้วยวิธี ABC Analysis ค่ะ รูปแบบก่อนการปรับปรุงนะคะ การจัดเก็บแบบไม่มีการวางผังค่ะ ไม่มีการแบ่งกลุ่ม และไม่มีระบบตำแหน่งที่ชัดเจนค่ะ พนักงานจะทำการวางสินค้าที่ใด ๆ ก็ตามค่ะ รูปแบบหลังการปรับปรุงนะคะ ก็ จะทำการ แบ่งแยกเป็นแบบ A B C ค่ะ ซึ่ง A นะคะจะจัดเก็บสินค้าในสินค้าที่มีการใช้มากนะคะ 2 B ค่ะ จะจัดเก็บสินค้าในรูปแบบการที่มีการใช้สินค้าปานกลางค่ะ 3 สินค้าที่มีอัตราการหยิบใช้น้อยนะคะ หรือว่าไม่ถูกหยิบใช้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ การดำเนินงานด้วยการใช้ระบบ Line Bot ค่ะ ซึ่งการใช้ระบบ Line Bot นะคะ ก็จะใช้แอปพลิเคชัน 3 ตัวในการดำเนินโครงงานนะคะ 1 นะคะ คือแอป Sheet ค่ะ และแอป Script นะคะ จะเปรียบเสมือนเป็นตัว Input ค่ะ 2 Line Developer นะคะ จะเปรียบเสมือนเป็นตัว Process ค่ะ 3 Line Official นะคะ จะเปรียบเสมือนเป็นตัว Output ค่ะ ซึ่งวิธีการใช้งานระบบ Line Bot นะคะ จะทำการใช้เหมือนระบบ Line Official ทั่วๆไปค่ะ คือการ add เป็นชื่อนะคะ หรือบาร์โค้ด2ค่ะ เมื่อเข้าที่ระบบหน้าแชทนะคะ ก็พิมพ์รหัสสินค้าค่ะ ซึ่งตัวระบบบอทนะคะ ก็จะแสดงรูปภาพ ชื่อสินค้าจำนวนและหน่วยนับค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้ระบบ Line Bot นะคะ มีความสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นค่ะ 2. ลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่บริษัทได้ค่ะ 3. ได้นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับทางด้านโลจิสติกส์ค่ะ สรุปผลการดำเนินโครงงานนะคะ จากการผลดำเนินโครงงานนะคะ พบว่าในการจัดการคลังและสโตร์ส่งผลให้ต้องมีการจัดแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการคลังและสโตร์ค่ะ โดยวิธีเดิมนะคะ ที่ใช้การจัดเก็บอะไหล่แบบไม่แยกประเภท ก็จะเปลี่ยนเป็นการจัดเก็บแบบรูปแบบ ABC Analysis ค่ะ และ การที่ หาสินค้ายากนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบการใช้ระบบ Line Bot ค่ะ ซึ่งผลการดำเนินโครงงานนะคะ จากเดิมนะคะ การจัดการคลังแบบ ABC Analysis ค่ะ ก่อนปรับปรุงใช้เวลา 27.93 วินาทีนะคะ หลังปรับปรุงจะใช้เวลา 7.776 วินาทีค่ะ ซึ่ง หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ 72.21%ค่ะ ส่วนในระบบ Line Bot นะคะ ก่อนปรับปรุงจะใช้เวลาประมาณ 7 นาทีค่ะ และหลังปรับปรุงนะคะ ใช้เวลาเพียง 1 นาทีค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 85.71%ค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ